แสงแห่งความจงรักภักดี สถิตในใจนิรันดร์ The Light of Eternal Loyalty ทุกสายตาจับจ้อง ทุกหัวใจรอคอย แสงสีสุดอลังการระดับโลก สว่างไสวเหนือทะเลพัทยา เบื้องหลังความสวยงามของไฟทุกดวง คือการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ เมืองพัทยาให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัย และความสะดวกของนักท่องเที่ยวทุกคน งานระดับโลกที่ร่วมมือกับคนพื้นที่ในทุกๆปีให้มีพื้นที่ขายอาหารฟรี ความยิ่งใหญ่ที่กลับมาอีกครั้ง เพื่อสร้างความสุขและความมั่นใจ เมืองที่ส่องแสงบนเวทีโลก และยังคงเปล่งประกายเพื่อทุกคนเสมอ